มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว กินข้าว มื้อนี้กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มา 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 มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ อาหารหลายอย่างมื้อนี้ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ไอ้นี่ กะเพราหมู นี่กะเพรา ไอ้ไส้ แกงเขียวหวานกินกับขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนนี่ ผมกำลังกินเนี่ย อร่อยไหม แซ่บคัก แซ่บแน่ สุดยอด แซ่บบ่ แซ่บ นี่คนทำ กุ๊ก กุ๊ก นี่กุ๊กฝีมือนางเอกนี่เขาทำ กิน ทำเอง กินเอง แซ่บเอง เอามาพี่น้อง มา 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 มากินนำกันแซ่บๆ เปลี่ยนมือกล้องมื้อนี้ กินขนมจีนพี่น้อง ยอด จิ้มอันนี้บอกก่อนพี่น้อง บอกคำเดียว แซ่บ แซ่บแฮงพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บคัก มื้อนี้กินข้าวกับครอบครัว ใกล้สิสิ้นปีแล้วพี่น้อง ในรอบปี ได้กินกับครอบครัวบ่กี่ครั้งดอก ปีหนึ่ง เพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดงาน ส่วนมากผมก็ไปเฮ็ดงาน บ่ค่อยได้กินข้าวพร้อมกัน แต่มื้อนี้ฤกษ์สันยามดีพี่น้อง ได้กินข้าวฝีมือนางเอกพร้อม แซ่บคักแซ่บแน่ ผักหอม ต้นหอม ต้นหอมขึ้นจมูกหินเลยพี่น้อง ซิมผัดกะเพรา กะเพราหมู สุดยอด มือกล้องเห็นแล้วน้ำลายไหลขึ้นมา อีกจักหยิบก่อนเด้อ มือกล้องอดเอาก่อน ใจเย็นๆ กำลังแซ่บ น้ำปลานิดนึง เพิ่มความนัวพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็เงียบกิ๊บพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก มีไผปากเลย แซ่บคักหลาย ได้กินฝีมือนางเอกเนาะมื้อนี้ กิจกรรมครอบครัว มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวซอยกันพี่น้อง อ้วนก็เป็นคนซอย อิหยังก็ หั่นถั่วบ่อ้วน อ้วนหั่นถั่ว อ้วนอยู่พุ้น อ้วน อ้วนหั่นถั่ว นางเอกเป็นคนผัด ผัดกะเพรา ผัดไส้พี่น้อง ส่วนมือกลองเป็นคนชิมอย่างเดียว เป็นกุ๊ก ผัดผักแกล้มไปพี่น้อง โอ้ย มันแซ่บครับ อยากทำกิมจิไหมพี่น้องเนี่ย เฮ็ดบ่เป็นนะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดกิมจิ มีผักกาดอยู่สองหัว อ๋อ พอแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเลยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้โดนๆ ได้มากินข้าวแลงกับครอบครัวกับนางเอกกับลูกกับหลานเลยพี่น้อง แซ่บคัก กินไอ้ขนมจีนหมดไปสองถ้วย หมดใหญ่หนึ่ง อิ่ม เอา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมคือเก่าเลยพี่น้อง ทั้งเอฟซีต่างประเทศต่างแดน ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าไข้คือเก่าเลยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ